ไอ้หนู ป้าอยากดาวมอเตอร์ไซค์รุ่นว้าเวสักคัน เท่าไหร่น่ะ
ร้านเราไม่มีรุ่นนี้นะครับป้า
นี่ไง รุ่นนี้ไง
อ๋อ รุ่นนี้อ่านว่าเวฟครับป้า ดาวน์สามพันแต่ต้องมีคนค้ำด้วยนะป้า
เอ้า รุ่นนี้ขาตั้งมันไม่มีเหรอ ทำไมต้องใช้คนมาค้ำด้วย ไม่เอาอะงั้นป้าไม่ซื้อแล้ว
เฮ้อ โถป้า
คุณ ฉันส่องกระจกดูแล้วรู้สึกแย่จัง
ทำไมอ่ะ
ก็ฉันน่ะ ฉันว่าฉันทั้งอ้วนทั้งแก่ เอางี้คุณช่วยชมฉันสักข้อหนึ่งได้ไหม
เออ สายตาคุณน่ะดีมาก
ตา ฟังนะ ถ้าฉันสับหมูแปดครั้ง แล้วไปหุงข้าว เสร็จแล้วกลับมาสับต่ออีกสิบสองครั้ง รวมสับหมูกี่ครั้ง
ยี่สิบครั้งไง
ถูกต้อง เก่งมาก แล้วถ้าฉันสับต่ออีกห้าสิบสองครั้ง แล้วก็กลับมาสับอีกสามสิบแปดครั้ง และสับต่ออีกสิบห้าครั้งล่ะ รวมเป็นเท่าไหร่นะ
เอาก็เป็นหมูบะช่อนะสิยาย ถามมาได้
ฉันละเบื่อแกจริงๆ ไอ้แก่เอ้ย
ทำไมต้องตวาดด้วย
ก็แกน่ะพูดแล้วพูดอีก น่ารำคาญ นี่แน่
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย
ทำไมถึงใช้เก้าอี้ฟาดคุณลุงล่ะครับคุณป้า
เออ ดิฉันยกโต๊ะไม่ไหวนะคะ คุณตำรวจ
โอ้ยยาย ตาหายใจไม่ออกช่วยโทรหาหมอให้ที
เดี๋ยว เดี๋ยวนะตา มือถือฉันอยู่ในกระเป๋านะ อยู่ตรงไหนนะ โอ้
โอ้ย
ย
รีบๆโทรสิยาย
โอ้ย ก็หาแล้วมันไม่มี เอ๋ หรือว่าฉันจะลืมไว้ที่บ้านนะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว งั้นใช้มือถือของฉันก็ได้เอา
แล้วมันเปิดหน้าจอยังไงเนี่ย เอารหัสมาสิ
เออ งั้นไม่ต้องแล้ว ตาว่าตาหายแล้วล่ะยายเอ้ย